สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อบัดนี้มื้อนี้มาพ่อเจ้าของเพิ่นพอดีคุณพ่อสทแปลงครับ ตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีบุ้ยเป็นตะสะอ่อนให้แต่บักฮุง ข่าอยู่นี่มี3ชนิดเด้อครับพี่น้องมีข่าแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงน้อยแล้วก็ข่าเหลือง ให้ว่างามคักงามแน่ครับถ้าผมไปเบิ่งมาคักนี่
ล้นป่า
เขาอีหยังล่ะพ่อนี่เขาเหนียวบ่
ต้นข้าวเหนียว
โอ
ก็ข้าวเตี้ย
คุณพ่อสวัสดีพี่น้องนะ
วันนี้เอามา
<laughs> ยากหลายพี่น้องเอ้ยเสียกันบ่ได้นุ่ง <laughs> ครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ
คุณพ่อ
ครับ
สทแปลงนะครับเนาะสทตำบลนาเรื่องอำเภอนาเยียเขาเหนียวบ่พ่อเขาหยัง
เป็นข้าวเหนียวครับเป็นข้าวเหนียว้เอาไว้สิกินเท่านี้ล่ะ
โอ เตี้ย
เขาก็คือพันธุ์ก็ข้าวเตี้ย
เขากอคอเตี้ย
แม่นครับต้นเตี้ย
มันมีกอคอหัวกอคอเตี้ยก็มีหลายกอคอนะพ่อเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นเขาใหญ่บ่เขากินเนาะเขานัก
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับเขากิน
ไป พี่น้องบัดนี้ผมจะพา พี่น้องเข้าไปเบิ่งในสวนข้าวลองเบิ่งระบบน้ำพร้อมนะครับพี่น้องแน่นอนครับอีหลี
ระบบน้ำสลัดเสื้อห้องนี้ละ
โซลาร์เซลล์พุ่นล่ะครับ
แต่มาฟ้ามีมีอยากว่ามี ของรองรับน้ำที่สา
โอ้
ไว้
ไปพอพาพี่น้องเขาย่างกลับไปเบิ่ง
โอ้ยบริมาสวนหกเลยวันนี้ ขาดน้ำ
ยากหลายแนวนะพ่อเนาะ
พายุเขาน้ำท่วมมาบ่ได้ น้ำมาทางที่ละ
น้ำท่วมขึ้นมาฮอดพี่บ่
บ่ครับอยู่
พี่
ปลายหน้าพุ่น
โอ้บ่ขึ้นมาฮอดป่าข้าวเฮา
บ่ครับเทียบนั้นของมายากกับฝนเสือแห้ง
ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นล่ะ โอ้
หักบ่ได้ค่าไปยังบ่พุ่น
โอ
บ่มีดูแลเอาเลย
้ ได้ขายเนี่ยอยู่บ่พ่อเขาเจ้ามาเอาอยู่บ่
โอ้ยแม่ค้านำมาเลยบ่เวลาซับพยาแล้วปวดแข้งปวดขาหลาย
ที่ โอ้ซับเป็นนอเนี่ยเป็นนอเป็นล่ำนี่ครับ
แม่นครับ
บ่แม่นสายพันธุ์
บอกกับสายพันธุ์ต่างหากสายพันธุ์กับพวกนี้ครับ
โอ้สายพันธุ์หรือพวกนี้เนาะ
แม่นครับ
สายพันธุ์คือพวกคา
คายังไงแม่นครับนี่
ใหญ่ คาใหญ่ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ
ส่งไปแน่ละ แต่ก่อนน้ำท่วมพุ่น
ครับตะก้อนน้ำท่วม
เพิ่นก็โทรมาเรียกอยู่ว่าหลังนั้นรถจะมาเอาน้ำมันมิดอยู่
ครับ เบิ่งอันที่เห็น อันนี้แม่นหยังพ่อนี่พ่อ
แกบดำ
แกบดำแนวใด
แกบดำแกบเผาเฮาติเพิ่นเผา
แกบเผา
มาจากลุงศรีนะเพิ่นเผาเอาไป้
โอ
พวกเพิ่นอบเผากับหยังนะลุงศรีนะ
ครับ
แกบเพิ่น ลูกหลานเก็บไว้ใส่ในหามันงามเพิ่นนะ
ระบบน้ำนี่เขาว่างท่อมาจากนี่เล่นบ่พ่อ
แม่นครับ
โอ้
เอาน้ำมากใส่น้ำหยด เนี่ยครับ
สายรถไหลไปน้ำก่อเลยกลางก่อเลย
แม่นแม่นแม่นครับ เมื่อมันแห้งเขาก็เปิด มันมีประตูของมันอยู่
แต่ว่าช่วงหน้าหนาวกับช่วงหน้าฝนช่วงใดที่พอที่รักษาดีกว่าง่ายกว่ากัน
หน้าหนาวหน้าหนาวนี่
ง่ายกว่ากัน
แม่นหน้าฝนมันเสื่อมหลายก็นั่นนี่เฮาก็บ่ค่อยดี มันก็บ่แทงงอบ่ดีคือหน้า หนาวหรือหน้าแล้งนั่นนะ
โอ้ ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มันแซงนอดี
แม่นครับ หน้าหนาวหน้าแล้งแม่นเด้อแม่นเบิดเด้อ ฤดูกาลของ
แต่ว่าคันหน้าฝนนี่มานี่ระวัง อย่างเดียวคือเป็นโรคราโรคใบไม้
แม่นครับ ก็บ่ปานใดมันก็คือมันแตะไงครับมันแตะก็ นอมันเดินบ่ค่อยดีนะครับพูดถึง
ถ้าสมมติว่าเกิดคันมันเป็นรานี่เกิดจากเข้าระบบเฮาบ่ได้ยกร่อง
แม่นครับแม่นครับ
แม่นบ่พ่อ น้ำมันสิขัง
แม่น
ครับ
ร่องมันบ่ค่อยดีปานใด
อยู่นี่มีจักกว่าบ่
หมดเขายาแล้วว่าเรา500กว่ากอ
500กว่า
ครับ
เรื่องพ่อบ่ได้นับเบิ่งจักเที่ย
บ่
มีแต่ดูแลเอา
มันคูณเบิ่งแต่กอแล้วก็เขาคูณเอานะครับบ่ค่อยได้
โอ้ การที่ยกร่องนี่เฮาบ่แม่นว่าสิยกเที่ยเดียวแม่นบ่พ่อ นี่จังได
ก็ ตอนปลูกเฮาก็ยกซ้ำนะครับเฮาจังเวลาเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปเฮาก็จังใส่จอบใส่เสียมมาคุยเข้าไปจักหน่อยนะครับ
ตอนปลูกนี่เฮายกร่องมันบ่
ยกดูครับ
ยกซะก่อนจังปลูก
แม่นครับ
โอ้ยกร่องคล้ายๆกับเฮาสิปลูกมันปลูกหยังนี่ตัว
แม่นครับแม่นประมาณนั้นนะครับแต่ว่าให้มันต่ำให้มันเปน้อยหนึงนะครับบ่ให้มันสูง บ่ให้มันโผล่ขึ้นมาสูง
ค่าอยู่นี่มันสิมี3,000บ่พ่อ
สามครับค่าเหลืองมี
3
ราคาแดงใหญ่เฮานี่แดงเกษตรเฮานี่
แล้วก็ค่าแดงน้อย
แดงหน่อยคือซับนอนะครับแม่นครับ
ค่าเกษตรแดงน้อยซุมนี้ แต่ว่าเฮาสับขายซุมนี้
แม่นครับซุ่มนี่แหละครับ
โอ้
ซุ่มนี่
แต่ว่าอันนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่เฮาไว้แต่เป็นพัน
เป็นพันธุ์ครับ
พาเที่ยพี่น้องเพิ่นอยากได้
อย่าไปขยายพันธุ์ติดต่อได้นะครับ
โอ้ ไปย่างเข้าไปเบิ่งข้างในดูป่ะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งดู
ค่าเหลืองมันแถว
งามโพดงามโพด
เดี๋ยวเลย
โอ้ย คุณพี่น้อง ช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวจังสีเฮา อันได้ใส่ปุ๋ยดูบ่พอปุ๋ยแบบ
บ่ได้ใส่หลายเลย
ที่
แต่ว่า แม่ค้านั่นว่าหนูมาใส่ปุ๋ยซอยเด้อพ่อว่าซั่นมันแม่ค้าในช่วง เมื่อไรใจเอิ้นหนูมันสิมาคุยมาหยังซอยพอเราบ่มีค่าขายแล้วว่า
โอ้ ที่
แม่ค้าในช่วงเมื่อวานนี้เย็นๆเจ้าทั้งเดียวโทรเข้ามาแม่ค้าทั้งเดียว
เดี๋ยวแม่ค้าทางเดช
ว่าแม่ใหญ่ปวดขาโอ้ยหาปัวแม่ใหญ่ซอยไว้เด้อพี่น้องอยากค่าแล้วว่าได้ เพื่อเดียวนะครับตลาดเดียวเท่า
เออ นี่ข่าเกษตรแดงใหญ่ครับพี่น้อง
แม่น
มันจะมีแดงใหญ่แดงน้อยปนกันครับพี่น้อง
แม่นครับแม่นครับพอดีมัน
ปนกันซับปนคนเล่กันไปเมือง
แม่นครับ มันตายแล้วก็มาสามมือเดียวนะครับเป็นแม่พันธุ์ไว้แล้วว่า
ครับ คือว่าเขาบ่ได้เน้นหนักว่าจะเอาค่านั่นค่านี่ปลูกแปลงนั่นแปลงนี่
บ่ครับบ่ครับ
คือว่าปลูกไปเลยมันสิเป็นของมันเอง
แม่นครับ
เวลาเขาก็ซับขายเองเล่นบ่พอ
แม่นครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าเป็นแก่เป็นหยังนี่เขาใส่ดูเท่าใดยังดีบ่พอนี่จังซี่
ที่จริงแก้วนี้มันแก่จะของัวนะครับบ่มันมาใส่มันเป็นมักของงัวก่อนนะครับ
เฮ้ โอ้เป็นมักในขอกงัวแต่ว่าอันซุ่มแก่ได้เขาแปลวน้ำเราสี
แม่นครับซื้อต้องสีมา รถ หนึ่งกับ 2,000 กว่าบาท
เออ
นี่ยังนอน
ลงทุนทีเดียวแล้วก็เลยแล้วเลย
เปิดน้ำได้ที่บ่
ครับ
นี่ยัง
น้ำระบบน้ำคือว่าจักมือพอเฮาจังให้น้ำจังปล่อยน้ำ
ก็ถ้าเบิ่งมันดินมันแห้งเฮาก็เปิดครับมันบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ดอก
เบิ่งสภาพซะก่อนสภาพดิน
แม่นครับเบิ่งสภาพดินมันแห้งเฮาก็เปิดใส่ เพราะว่าน้ำเฮาบ่ได้เสียค่าไฟเสียโซลาร์เซลล์เฮา
โซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ เฮาเปิดได้เรื่อยๆเบิ่ง
คันผู้ใดสลัวมักย่องเปิดเมือเป็นมือเว้น
เปิดเบิดมื้อบ่เป็นหยัง
ตายกะคักราคา <laughs> ตายน้ำ
ถือพายุครับพายุเข้ามาฝนเร่งนะ ยางผม
ครับ
โอ้โหบ่ได้
บ่ได้มัดไว้
แม่นครับมาที่บ่อยู่
บ่ทันได้มีเวลา
บ่ได้รับมีหลักษามาผมก็ยากเนี่ย
ยากนี่นะพ่อเนาะ
ลูกก็ไปทางไห้ยาง
ครับ
แม่ก็พ่อก็อยู่นี่ล่ะ
สวน สวนยางก็หลาย
ว่าเลยครับ
โอ้เบิ่งดูพ่อ
ไม่เชื่อ
เบิ่งนอดูพ่อ สังเกตเบิ่งนอกันน่ะมันแตก คือแตกคักแตกแน่เด้อพ่อ
นี่คือเลยครับ
โหละบุ้ย
นอเว้น
โพดเรือเลยครับ
จากเรียนเนาะ
อ๋อซุ่ม2 ใบ 3 ใบพอดีเนาะพอกินเนาะ
ครับ แล้วบอกว่าจะเช้าไม่ขาดโทษน้ำโทษน้ำ ว่าได้อุ้มขัตราเดียนี่นะจวงอยู่พี่น้องเห็นโอ้ยพญาข้ามากเลย
พญาดอกข้ามือเลยบ่พ่อ
โอ้จอนไม่ได้ยัง
พูดแหละครับเบิ่งเอา โอ
พิษเจ้าของมาสู่อยู่นี่
้ย คิดว่าถ้าเจ้าของบ่สู้ซื่อๆ
เจ้าของปวดแข้งปวดขาเรา ผู้เป็นพ่อกับบ่เก่งขึ้นไม่ใหญ่ได้ผู้ได้จับเก่ง
อันนี้พันเพิ่นขึ้นมาเอาบ่กระดาษไอ้นี่พ่อ
ใช่ครับ
เป็นพันจังซี่ครับซุ่มค่าแดงหน่อย
ตัวยังอยู่ครับยังอยู่เพราะว่ามีแต่พี่น้องมาขอปลูก
ยังหลายอยู่บ่
ยังอยู่
ยังหลายอยู่บ่ต่อ
แม่
ช่วยกันข่าเกษตรแดงใหญ่ ซุ่มแดงใหญ่อยู่ฟังใดบ่ พาพี่น้องไปเบิ่งกันนะปะ
เอาอยู่ฟังเหมือนละ
ไปเบิ่งก่อซุ่มก่อใหญ่ๆงามๆกันนะ มาปวดมาเกินแต่ โอ้ย เดี๋ยวไปเห็นกันเด้อครับพี่น้องกับมาในนี่แต่ว่าแปลนอยู่ทางล่างนั่น เจ้าคันยืนกับมาเนี่ย บ่เห็นเลยครับ เป็นโฮม นี่ครับ ถ้ากอซ้ำนี่จังไดพ่อนี่พ่อ
ก็บ่ครับ
ครับ
ถ้ามึงฮอดสวนก็คุยกันได้นะครับ400 500 600 700เดี๋ยวจะคุยกันได้ฮอดสวน
แล้วถ้าสิคุยกันได้นี่ครับ
ถ้าส่งทั้งเฟซทั้งไลน์ก็
กล้องละ
ผมจะส่งเป็นกล่องละ20 โลแล้วครับ20 โลยังตกไปอยู่1,000นะครับ
พันเนาะ
ครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ
รวมเบิดเบ็ดเสร็จแล้ว
เพราะว่าถือว่ามันมีค่าส่งก็ได้บวกให้พี่น้อง
ครับ
แต่พี่น้องมาฮอดสวนคุยกันได้ครับบ่มีปัญหา
สามารถเอาเลยจังซี่
ครับครับปันพี่ปันน้องปลูกอยู่
มันบ่ได้ยากนะพ่อเนาะปันพี่ปันน้องตังเอาไปปลูก
บ่ครับคุยกันด้วย ครับหน่วยเด้อทำนี่
บ่แม่นว่า 600ก็จะเอา600เด้
บ่ครับบ่คุยกันได้อยู่
คุยกันได้ถ้าพี่อยู่ไห้อยู่หน้าก็ยังเว้าได้เนาะพ่อเนาะ
ผมเป็นคนใจดำคนใจดีเลยผม ยำทุกคนครับ
ก็พอตั้งแต่กี้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้ครับพี่น้อง
นี่ครับ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เกษียณมันบ่พอ
นั่นครับเขาว่าเราอยู่
ครบวาระอายุแล้วก็ไป บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเป็นสท
ครับผม
เป็นผู้นำหมู่บ้านคือเก่าก็เป็นผู้บริหารกับบัดนี้
ผมคบเราอยู่ ผมมาปี53ครับมาคบเราอยู่ปี 63นะครับ
ครับ โอ้เบิ่งดูครับพี่น้องล้มเฮ็ดเพิ่น
<laughs> ลงเฮ็ด เรียกฮักเลย
บัดนี้เฮ็ดจังได๋พอบัดนี้เฮาตัด
เฮียตัดก็มันแต่งให้มันขึ้น
เอาไว้ จังไว้ปลูกไหม
แม่นครับเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ใหม่ที่แบบนี้
ครับพุ่นละปุ้ย
นี่ก็ให้มัดท่านอยู่นี่ ปลักมัดไว้
พุ่นละครับ
อย่างนั้นจัง มันนี่คม
สูงนี่3 เมตรนี่ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นธรรมดา3 เมตรก็3 เมตรกว่าเนาะบ่เนาะ
เอ้ยคุณ
คันบ่ว่า4เพิ่นว่า
ก็ได้แง้มเบิ่งเนาะ
ครับ
เบิ่งจังหนอเป็นตอนต้นว่าจะว่า
โอ้ย พุ่นละครับ
เป็นคากินนอเขาดอก
เป็นตะอ่อนซ้อนบ่ครับพี่น้อง
คากินนอเขาดอกตัวนี้
ค่ากินนอซุ่มนี่
คาแดงน้อย
ข่าเกษตรแดงน้อยแต่ว่ากินนอกินลำนี่แหละครับปอกลำกินคือเก่า
ครับใบอ่อน
แล้วก็ อันนี้ก็3 ใบ2 ใบ3 ใบพอดีเนาะพ่อเนาะ
ส่วนมากไม่งั้นจะสับอยู่สองใบครับมันจะอ่อนอ่อนตลอดเลย
โอ้ไม่ สับอยู่2 ใบ
ครับมันจะอ่อนตลอดล่ำเลยครับ
มันจะอ่อน ครับ
พี่น้องบริโภคได้กินก็จะอร่อยแซ่บนะครับ กินเนี่ยเบิดทั้งหนอเลยแม้แต่หัวก็ยังอ่อนได้
แต่ว่าถ้าพี่น้องสนใจก็มาเบิ่งเอาอยู่สวนเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 ไม่มีปัญหา
อยู่บ้านอันหยังก็ว่าบ้านเฮาอยู่
มันหินลาดครับ
หินลาดตำบล
หินลาดตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลครับผม
บอกเบอร์โทรเพิ่นได้ป่ะ
เบอร์โทรผมนะครับ
ครับ
085 314 4487นะครับพ่อแปลงราภานะครับ
ครับโทรเข้ามาเลยพอแปลงบางทีเนาะ
ครับผมครับผม
บ่ต้องผ่านไป
บอกครับยิ่งผมเรียกอะไรครับ
มาเลย ครับโทรคุยเลยสายตรงเลยครับ
ครับครับพอหอดสวนกับแห้งคุยกันง่ายนะครับ
คุยกันง่าย เบิ่งดูครับน้ำ
น้ำล้นถัง
บ่น้ำเพิ่นปล่อยมา
น้ำล้นถังบริปิดยากไรโอ้เบิ่ง
โอ้ย นะครับ
ไหนตีได้เตือนได้คุณ
ไปเบิ่งอันหม่องป่าค่าเหลืองเฮาดูป่ะอยู่สวนทางไหนไปไปป่ะ
ข้างนอกออกนอกกัน
ออกนอกจากกันเฮาป่ะ ครับหม่องค่าเหลืองนี่จักแถวป่ะ
แถวเดียวนี่ละคุณสอ้งแถวขึ้นตุ๊กตา
โอ ย เตี้ย แต่ว่าค่าเหลืองมันอยากเลี้ยงยากเนาะ
เรื่องยากครับ
ถ้าซ้ำแล้วเส้นนึงตายแล้วเด้นี่
ได้จ้ะครับ
ถ้าบ่มีระบบน้ำดีๆหรือว่าคันบ่ยกร่องนี่เนาะพอเนาะ
แม่นครับ
เรียบร้อยแล้ว ค่าเหลืองนี่เฮาก็ขายคือกันเนาะพอเนาะ
ขายครับ
ขายหมดทุกพันทุกอย่างแหละครับพี่น้อง มีหน่อยก็เอาตามหน่อยนั่นละ ครับ
จะต้มไก่แซ่บไปเยอะนี่
โอ้ ย
ฝากมาเดี๋ยวนี้หุ้ยเลย
ครับ ต้มไก่เนาะพอเนาะ
แม่นครับ ใส่สมุนไพรเล็กน้อยกับไปโว้ย
พูดแล้วครับ สูงคักอีหลีเด้อครับพี่น้องพูดแล้วครับ เป็นตะสะอ่อนให้ พูดแล้วครับ โอ้ย ถ้าผู้ใดสนใจเด้อครับพี่น้องเนาะพ่อเนาะก็โทรมาหาติดต่อมาหาพ่อแปลงได้ก็ได้ครับ
ครับ
สวนกับบ่อยู่ไกลติดกับถนนนี่แหละครับออกจากเรื่องมา
ก่อนจะเข้าหินลาดอยู่กลุ่มประมวลยางนะครับถามว่ากลุ่มประมวลยางพ่อแปลง
ก่อนจะเข้าหินลาดครับ ครับขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องเนาะ
กลุ่มประมวล ครับ
ขอบคุณมากครับ